คือหลายคนเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายว่าหลายคนเนี่ยนะครับก็คือพยายามตามคำทำตามคำแนะนำในสื่อต่างๆในทุกช่องทางที่มีให้ดูเราก็พยายามที่จะดูมันนะครับพยายามที่จะดูมันแล้วก็จะทำตามในขั้นตอนแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันครับไอ้จิ๋วขอติงไว้นิดหนึ่งครับว่าเวลาเราจะทำตามหรือจะฝึกตามในคำช่องทางในคำแนะนำต่างๆนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าไงครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าผู้ฝึกสอนนั้นเนี่ยเขาแนะนำแบบและตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรเราต้องดูด้วยนะครับหนึ่งเรื่องของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราเป็นแบบไหนและเรามีอายุเท่าไหร่และเหมาะสมกับคนเอ่อที่แนะนำเนี่ยในลักษณะไหนนะครับและทำตามคำแนะนำที่ค่อนข้างเหมาะสมกับตัวเราสองเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวช่วงล่างนะครับนะครับการเคลื่อนไหวช่วงล่างเนี่ยนะครับเรามีการเคลื่อนไหวแบบนั้นนะครับแล้วเรื่องของการเคลื่อนที่ของช่วงบนสองตัวนี้สามตัวนี้สำคัญมากนะครับหนึ่งคือเรื่องกล้ามเนื้อการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเราเหมาะสมแค่ไหนในการเล่นในลักษณะนะครับในการฝึกในลักษณะนั้นนะครับสองครับก็คือเรื่องนะฮะเรื่องของการเคลื่อนไหวของช่วงล่างช่วงล่างเรามีการเคลื่อนไหวได้ดีมากน้อยแค่ไหนเห็นไหมบางทีบางคนไปไงฮะไปปิดปลายเท้าซ้ายปิดปลายเท้าขวาพอปิดปลายเท้าซ้ายปลายเท้าขวาในขณะเดียวกันเรามีอายุมากแล้วอะเรามีอายุมากขึ้นแล้วอะแล้วเราขึ้น backswing ถามว่าข้อเข่ามันจะมีปัญหาได้นะครับแล้วมันไม่สามารถที่จะขึ้น backswing ได้มันไม่สามารถที่จะขึ้น backswing ขึ้นไปหมุนหัวไหล่ขึ้นไปได้เนื่องจากว่ามันถูกล็อกแล้วแต่ถ้าเกิดยังหนุ่มอยู่กล้ามเนื้อมันเกิดการยืดหยุ่นที่ดีมีความแข็งแรงมันก็สามารถที่จะหมุนขึ้นไปได้แต่เราอายุมากแล้วเราต้องกลับมาปรับตัวเองครับว่าเฮ้ยเรายืนปิดแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องเปิดปลายเท้าซ้ายและเปิดปลายเท้าขวาเพื่อให้การ backswing ขึ้นไปมันสามารถขึ้นไปได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะนี่คือการเคลื่อนไหวของช่วงล่างแต่ในขณะเดียวกันครับเราต้องมาตรวจเช็คด้วยครับว่าการเคลื่อนที่ของช่วงบนนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ของช่วงบนของเราเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ นะครับเราเนี่ยนะครับปรากฏว่าเรามีอายุมากขึ้นแล้วการขึ้น backswing นั้นเนี่ยนะครับเห็นเด็กหนุ่มๆเห็นไหมฮะซ้ายมันเนี่ยขึ้นไป back backswing ขึ้นไปปุ๊บแขนซ้ายมันตึงได้เห็นไหมแขนซ้ายมันตึงได้แต่เราอายุมากขึ้นแล้วนะครับมันก็เป็นไปตามวัยนะครับว่าเฮ้ยแขนซ้ายเราจะให้มันตึงขนาดนั้นเนี่ยมันตึงไม่ได้ในขณะที่เราหมุนหัวไหล่แล้วก็ตามในขณะที่เราหมุนหัวไหล่แล้วก็ตามแขนมันก็จะงออยู่เห็นไหมฮะมันงอก็ไปมันงอไปเราพยายามอย่าไปบังคับนะครับอย่าไปบังคับกล้ามเนื้อเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นได้มากน้อยขนาดนั้นแล้วให้เรามาปรับดูว่าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเช่นอย่างเช่นหนึ่งคือการยืนถ้าปิดอยู่เปิดซะถ้าปิดอยู่เปิดซะปลายเท้าซ้ายปลายเท้าขวาสองเป็นไงครับเรื่องของการช่วงบนนะ backswing ขึ้นไป backswing ขึ้นไปเห็นไหมฮะถ้าหมุนไปแล้วปรากฏว่าไงฮะหัวไหล่มันหมุนมาแล้วแต่ในขณะเดียวกันแขนซ้ายมันงอถ้างอไปไม่เป็นไรดังนั้นก็คือว่าเราปรับให้มันเหมาะสมนะครับหนึ่งเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อการยืดหยุ่นสองเรื่องของการช่วงเคลื่อนไหวในช่วงช่วงล่างนะครับการเคลื่อนไหวในเครื่องช่วงล่างนะครับและสามเรื่องของการเคลื่อนที่ของช่วงบนนะครับให้มันเป็นไปตามวัยของเราตามกล้ามเนื้อของเราและจะทำให้เราเล่นกอล์ฟได้ง่ายขึ้นนะครับ